ที่เป็นราชาอาหารหยาบเนี่ยคือมันต้องเป็นข้าวโพดพร้อมฝักข้าวโพดพร้อมฝักนี่มันก็ต้องมีแป้งด้วยฉะนั้นมันต้องมีแป้ง 75-80% ของเมล็ดมันถึงจะเป็นราชาอาหารหยาบได้ ครับสวัสดีครับผมวุฒิไกรสิงห์ชานะครับผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์ผลิตอาหารหยาบแสลงพันธุ์นะครับของทาง CPF นะครับก็มีหน้าที่ดูแลในส่วนตั้งแต่คัดวัตถุดิบเข้ามานะครับจนถึงกระบวนการการผลิตข้าวโพดหมักของ CP ครับ ในตัวข้าวโพดหมักเนี่ยแน่นอนแหละสัตว์เนี่ยมันเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง หนึ่งแหละไฟเบอร์ที่มันมีเป็นอาหารหยาบของสัตว์ทั่วๆไปแต่ที่มันจะเป็นข้าวโพดหมักดีจริงๆเนี่ยมันต้องมีแป้งก็คือเปอร์เซ็นต์แป้งที่อยู่ในเมล็ดของเขาอย่างหญ้าเนี่ยมีโปรตีนนะครับมีแป้งนะแต่แป้งน้อยมันจะเป็นแป้งจากตัวในส่วนของลำต้นในส่วนของใบที่นิดหน่อยแต่ในส่วนของตัวข้าวโพดเองเนี่ยเขาจะมีแป้งจากเมล็ด ซึ่งพืชอย่างอื่นเขาไม่มี ข้าวโพดหมักของ CP นะครับหลักๆเลยเนี่ยวัตถุดิบที่เราเข้ามาเรามีการปลูกเองโดยเราใช้มืออาชีพจากทาง CPP ที่เราทำเมล็ดพันธุ์อยู่เนี่ยเราใช้พื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยปลูกเองควบคุมการใช้สารเคมีนะครับแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยที่จะปลูกมาเป็นไซเลจจริงๆความมั่นคงทางอาหารหยาบของแต่ละฟาร์มก็จะมีซึ่งเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการทำฟาร์มเลยไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อหรือวัวนมนะครับ ผมว่าถ้าเราให้ความสำคัญในส่วนของความเป็นธรรมชาติของสัตว์เนี่ย มันจะให้ ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพราะว่าในส่วนของวัวที่ให้ product เยอะๆโดยเฉพาะในกลุ่มของวัวนมหรือสัตว์ที่มีมูลค่าสูงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นของวัวเนื้อสายประกวดนะครับหรือว่ากระบือที่มีราคาแพงเนี่ยจะต้องกินอาหารหยาบที่มีคุณภาพจะได้ช่วย balance ในส่วนของสัดส่วนอาหารข้นอาหารหยาบ ฟาร์มทุกวันนี้ก็จะเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่มากขึ้นเราเคยขยับไซส์ที่ 700-800 กิโลกรัม ก็บอกกับฟาร์มครับจะเจอปัญหาเรื่องของเครื่องจักรที่มันยังใหญ่ไม่พอเราก็เลยลดไซส์ลงมาให้เหลือที่ 400-500 กิโลกรัมที่จะเหมาะกับฟาร์มที่ใช้รถตักที่อยู่ในฟาร์ม 35 แรงอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วก็ถ้ามีแรงงานคนที่ใช้อยู่มันก็ยังพอขยับได้เราใช้ว่า CS 500 ครับจุดเด่นของพวก CP เลยนะครับก็คือ1แหละเราควบคุมการปลูกเราปลูกเองปลูกเพื่อทำไซเลจโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วเราก็มีอายุการเก็บเกี่ยวที่ 85-90 วันซึ่งมันจะได้แป้งจริงๆแล้วก็ในส่วนของความชื้นเราควบคุมไม่ให้เกินความชื้นที่ 70% และที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งเราใช้รถเก็บเกี่ยวที่เป็นรถเก็บเกี่ยวสำหรับข้าวโพดไซเลจจริงๆซึ่งมันจะมีเทคโนโลยีการตีเม็ดให้แตก ซึ่งพอเมล็ดที่มีแป้ง 70-80% เนี่ยถ้ามันเม็ดไม่แตกเนี่ยวัวมันย่อยไม่ได้เลยพอเม็ดเขาแข็งและพอเม็ดมันตีแตกวัวก็จะใช้ประโยชน์ได้ทำให้วัวใช้ประโยชน์ได้เร็วขึ้นด้วยในส่วนของ particle size เนี่ยเรามีการควบคุมให้อยู่ที่เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 8 มิลก็อย่างใหญ่ก็อยู่ที่ 1 เซนในแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีขนาดชิ้นงานสัดส่วนที่เหมาะสมเพราะชิ้นงานใหญ่ไปครับวัวเคี้ยวเอื้องดีครับแต่วัวย่อยไม่ได้บางที intake น้อยเพราะกระเพาะมีความจำกัดฉะนั้นชิ้นงานเนี่ยมันต้องมีความเฉลี่ยที่เหมาะสม จริงๆ แล้วตั้งแต่เรามาทำ CS 500 นะครับลูกค้า happy มากขึ้น หลักๆเลยพอลูกค้าทราบว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขอเปลี่ยนเลยขอเปลี่ยนจาก 700 800 มาเป็นตัว 500 เลยเพราะก็ใช้ได้ง่ายขึ้น และขนส่งได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเลยไอ้เครื่องตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยครับมันสามารถมีกำลังผลิตที่สูง วัตถุดิบเราเข้ามาเนี่ยเราทำวันต่อวัน เราสามารถทำวันหนึ่งเราเข้ามา100 ตัน เราผลิตเลยตั้งแต่เช้าเย็นๆคือวัตถุดิบจบสดใหม่ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการทำ corn silage นะครับความแน่นของก้อน ทีนี้ความแน่นมันจะช่วยอะไร เวลาเราเก็บนานๆนะครับการทำ silage เนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียได้ ความชื้นหรือความแห้งของมันเนี่ยสูญเสียออกไปพอมันแห้งมากเนี่ยวัว intake ไม่ค่อยได้ เวลาเราไปผสม TMR ตามฟาร์มเนี่ยมันจะทำให้ความน่ากินมันลดลงไอ้เครื่องตัวนี้มันแน่นมันแน่นแล้วมันสามารถเก็บได้นาน ถ้าการเก็บรักษาก็อยากแนะนำที่อยู่ในช่วงของ range สัก 3-6 เดือนให้อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ การเก็บที่นานเกินไปมันจะเกิดการสูญเสียนะครับ ไม่ว่าก็ความเสี่ยงจากหนูแมลงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงธรรมชาตินะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยมันจะมีการสูญเสียของอาหารหยาบหมักอยู่แล้วนะครับ ตัวในส่วนของเครื่องจักรตัวใหม่ที่เราเอามาลงเนี่ยนะครับ เรามีการใช้มาแล้วสักเกือบเกือบปีนะครับ ผมว่าประสิทธิภาพเครื่องตัวนี้ดีมากเลย มันสามารถ run เครื่องได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่สะดุด ผมสามารถเก็บวัตถุดิบเนี่ยที่ผมตัดเข้ามารายวันเนี่ยได้เร็ว การ service เองเราก็มีทีม service จากทางของตัวแทนจำหน่ายนะครับ หรือว่าทางตัวของ KPI ที่เขาเข้ามา service แล้วก็ในส่วนของ technical ของทางบริษัท ผู้ผลิตเองนะครับ ก็เข้ามา support เราอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าหัวใจอย่างหนึ่งของการทำ silage เนี่ยนะครับเครื่องจักรเนี่ยสำคัญมาก เพราะเมื่อไหร่ที่เครื่องจักรคุณสะดุดนั่นหมายถึงว่าวัตถุดิบคุณก็จะเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆดังนั้นการผลิตให้เร็ว เก็บรักษาให้อยู่ใน packaging ที่เร็วที่สุดเนี่ยก็จะเป็นการคงคุณภาพให้ดีที่สุด